สวัสดีค่ะ ราศีใดดังต่อไปนี้ ช่วงนี้มีเกณฑ์ไปต่างประเทศนะคะ มีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศท่านที่สมัครไว้หรือว่าทำเรื่องไว้ เอกสารของคุณจะผ่านนะคะ มีเกณฑ์เดินทาง มีเกณฑ์ได้ติดต่องานต่างประเทศนะคะ มาพบกับ 5 ราศีดังต่อไปนี้เลยค่ะ ราศีกรกฎนะคะ มีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศนะคะ หรือได้ติดต่อกับงานต่างประเทศนะคะ ต่อไปราศีมังกรค่ะ มีเกณฑ์ติดต่องานต่างประเทศ หรือคุณมีโอกาสได้ทำงานต่างประเทศนะคะ ต่อไปราศีพฤษภค่ะ ราศีพฤษภคุณมีเกณฑ์จะได้ทำงานเดินทางไปต่างประเทศนะคะ หรือมีการเจรจานะคะ ติดต่องานนะคะ <coughs> ต่อไปราศีกุมค่ะ ราศีกุมคุณมีเกณฑ์ได้เคลื่อนย้ายนะคะ จากงานจากต่างประเทศนะคะ หรือว่ามีการติดต่อประสานงานเกี่ยวกับเอกสารของงานต่างประเทศนะคะ ต่อไปราศีตุลค่ะ ราศีตุลนะคะ มีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศนะคะ การเจรจาเกี่ยวกับงานต่างประเทศจะราบรื่นไปด้วยดีนะจ๊ะสำหรับ 5 ราศีนี้นะคะเฮงๆปังๆนะคะ เพื่อนๆสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ